ทุ่งบางระกำโมเดลในช่วงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ทุ่งหน่วงน้ำค่ะ ตามโครงการของบางระกำโมเดลค่ะ เพื่อรองรับน้ำหลากหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวมีปริมาณน้ำที่รับเข้าทุ่งหน่วงน้ำเกินศักยภาพแล้วค่ะ นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชลประทานพิษณุโลก ได้รายงานสรุปสรุปสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดพิษณุโลก ที่มีแม่น้ำยมสายหลักสองสายค่ะ ไหลผ่านได้แก่แม่น้ำน่านและแม่น้ำยม มีระบบชลประทานที่สำคัญในการบริหารจัดการน้ำก็ได้แก่เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน เขื่อนนเรศวร และโครงการบางระกำโมเดลค่ะ โดยแม่น้ำน่านมีระดับลดลงค่ะ ระดับน้ำสูงอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเจ็ด เมตรค่ะ ส่วนแม่น้ำสาขาก็ได้แก่แม่น้ำภาคและแม่น้ำชมพู ระดับน้ำมีแนวโน้มลดลงทุกลุ่มน้ำสาขา มีเพียงแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำวังทองที่มีระดับน้ำเพิ่มเนื่องจากฝนตกในบางพื้นที่ค่ะ ขณะที่แม่น้ำยมสายหลักที่ไหลผ่านอำเภอบางระกำระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น และยังต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ต้นน้ำแม่น้ำยม ที่จะส่งผลให้ระดับน้ำและปริมาณน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และต้องเฝ้าระวังฝนที่จะตกเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในช่วงของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่ สาม ตุลาคมนี้ค่ะ
สำหรับทุ่งหน่วงน้ำนะครับบางระกำโมเดล เป็นพื้นที่รองรับน้ำหลากหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตในเขตชลประทานฝั่งซ้ายแม่น้ำยม เก็บเกี่ยวแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และปัจจุบันรับน้ำเข้าทุ่งหน่วงน้ำปริมาณรับน้ำเข้าพื้นที่ สองแสนสองพันเจ็ดร้อยเก้า ไร่คิดเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เชิงพื้นที่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ปริมาณน้ำกลับสูงนะฮะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรับเข้าทุ่งเนี่ยเกินศักยภาพแล้ว